มาหาสวน ตัวอย่างครับที่เฮ็ด โมเดลการให้ ละอองน้ำ ปรับอุณหภูมิ ประมาณไร่หนึ่ง เฮ็ดเป็นแปลงทดลองเป็นสวนทดลองของทุเรียนนะครับ ก็เลยมาเบิ่งพื้นที่ว่าจะเฮ็ด จากให้ทางดินแล้วสิให้ทาง ปรับอุณหภูมิปรับความชื้นสัมผัสต่อขึ้นนะครับ อยู่ตำบลบุเปือย
แม่น
สาย PE มันสิประหยัดกว่า PVC
บ่ PVC ของเราต้องลงพื้นเด้
ที่บ่ดักบ่ล่ะ ก็ระยะนี้มันก็ จักเมตร
รถ
สาย PE ผ่านหรือเราต้องมี
8 เมตร
เฮาก็มาเจาะเอา
สลิง ประคองบ่
บ่ครับบ่ประคองเพราะว่าลักษณะนี้บ่เกินดึงเลย
เวลาเดินหน้ามามันสิบ่หนักเนาะ
บ่หนักย้อนดอก
บ่ครับ
คิดว่าบ่หนัก
โอ้มันหลายระยะเนาะ เป็นหมู่หอตัวนี้จน จังซี่ก็เอาออกว่าติตัวขดขอดขีดแขด
ครับแม่
แปลงอีกหลาย
เนาะ
ที่หล่ออยู่บ่
400บ่
ก็คือประมาณนี้มันมีต้นน้อยที่ เอาดอกปีน
10 ไร่บ่
14 14 ครับ
ตัวรุ่นแม่นอยู่บ่ตัวรุ่นบ่
แม่นครับแม่นไปเบิ่นล่ะ
ตัวนั้นอีกรุ่นหนึงบ่ รุ่นเดียวกัน
มันเป็นรุ่นของตัวนี้นี่รุ่นต้นตัวนี้ อันดอกไต่อันจะเป็นรุ่นนี้เพราะว่ามันจะแกมกันขึ้นมาเมื่อก่อนมันเป็นปลาเงาะอันนา ปลาเงาะบัดนี้ก็ปลูกแซมเงาะแล้วก็พอมัน
โอ้
อันนี้ก็โละเงาะออก
ว่าบ่เงาะบ่ติ
แม่นครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยเป็นแถวเป็นแนวปานใด
เทียบให้บ้างแม่ต้นผู้กับต้นเดียว
มันยาก ยากที่ตอน คืออันต้นเดือน อันพฤษภา
ต้นเดือนเลยบ่ครับ
อ่าเดี๋ยวเราแจกดอกบางก่อนปี
ครับแม่
โอ
ใหม่
สาพฤษภาประมาณต้นเดือนหากลางเดือน
้ ราคาดีได้นี่เนาะครับ
ออกก่อนหนาวเลยบ่นี่
ออกพฤษภา
โอ้ยก็จะออกก่อนนะจะได้ไม่ก็หนาว
มันหนาวช่วงดอกบานช่วงดอกบานอาทิตย์หนาวเลยแหละ
หนาวโดน แม่น คัน ออกมา ติดหนาวนี่บ่ออกเลยบ่ออกไปเลยครับ
แม่นครับ
แสดงมันออกก่อนมันจังได
โอ้แม่นแม่นเป็นรุ่นเดียวกันไปเลย
บ่ มัน จะหลวงเยอะอยู่นะตอนนี้ ให้น้ำมันบ่ยอมบานให้น้ำ2 ชั่วโมงกว่าดันยังไงก็บ่อยากออกเลยหายทุกวัน เพราะว่าหนาวมันจะติดเลยน้ำบ่ยอมอันนี้เลยนะ
บาน อืม
จะแน่นเลย เป็นห่วงมากเลยเนาะ
คันแต่งออกอีกโอ้เป็นซ้ำนี่ก็หลายแล้วเด้
ตัวนี้ต้องแต่งอีกวะเนี่ย
ครับแต่งครับแต่งหลายรอบ
โตต้องแต่งอีกหลายรอบเลยครับ
ก็อีกประมาณ
ต้องเลือกเอาอีกเนาะ เลือกตัว
ของน้ำครับ ใส่ประโยชน์จากถังน้ำเก่า ของสุขาด้วยนี่ เหนี่ยวได้ขี้ได้